สวัสดีทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการจากร้านเครื่องรางมงคล ดอท คอม นะครับที่ท่านเห็นอยู่นี้ก็เป็นพระขุนแผนผงพรายกุมารนะครับซึ่งอันนี้ก็ต้องบอกไว้เลยว่ามีคนเช่าไปแล้วนะครับสำหรับท่านที่สนใจนะครับก็ลองสอบถามเข้ามาดูนะครับเผื่อว่าจะหาได้ของหลวงพ่อสาครเนี่ยเขามีความเชื่อกันว่าใช้แทนหลวงปู่ทิมได้เลยนะเพราะว่ามวลสารเนี่ยก็คือสร้างแบบหลวงปู่ทิมเลยแล้วก็ใช้มวลสารของหลวงปู่ทิมด้วยนะครับแถมหลวงพ่อสาครท่านก็เป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ด้วยนะครับสำหรับกุมารทองหรือว่าผงพรายกุมารเนี่ยครับ กุมารจินดามณีและ ผงพรายกุมารขุนแผนเนี่ยคือเขาจะเล่นหลวงพ่อสาครกันถ้าเกิดว่า หาของหลวงปู่ทิมใช้ไม่ได้นะครับมีความเชื่อกันว่าให้ใช้ของหลวงพ่อสาครแทนได้อย่างสนิทใจเลย อันนี้เป็นพิมพ์เล็กครับเหมาะสำหรับผู้หญิงนะครับแล้วก็เหมาะสำหรับเด็กๆนะครับอ่านี่ดูกันเลยครับด้านหลังก็จะเป็นยันห้านะครับเขียนว่าหลวงพ่อสาครวัดหนองกรับนะครับมวลสารก็จะเหมือนกับองค์ใหญ่ที่เราเคยลงคลิปเอาไว้นะครับนี่ฮะด้านหลังจะเป็นตะกรุดนะครับจริงๆแล้วก็จะมีพวกหน้าทองก็มีนะครับด้านหลังตะกรุดทองคำกรรมการก็มีหรือว่าฝังพลอยก็มีนะครับอันนี้จะเป็นพิมพ์เล็กนะครับก็ผงพรายกุมารเชื่อกันว่าจะมีดวงจิตดวงวิญญาณตามนะฮะรุ่นนี้ก็จะมี นางกวักนะครับสององค์นะครับซ้ายขวาอ่านางกวักเดี๋ยวผมชี้ให้ดู นะครับนางกวักนะครับตรงนี้หนึ่งองค์ตรงนี้หนึ่งองค์นะครับกวักซ้ายกวักขวาเลยนะครับ นี่แล้วก็มีกุมารทองครับนี่ครับ ผงพรายกุมารก็คือใช้ผงพรายอีส้ม ผงเด็กตายอะครับก็คือ นำทารกที่อยู่ในศพตายทั้งกลมนะครับนำมาทำพิธีนะครับตามพิธีกรรมโบราณเลยทีเดียวครับ อ่าและนี่ก็เป็นพระขุนแผนนะครับ นี่ครับก็น่าจะเป็นพระขุนแผนที่โด่งดังที่สุดในประเทศไทยแล้วนะครับสำหรับของหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะฮะแล้วก็สำหรับท่านที่ต้องการที่จะใช้พระหลวงปู่ทิมแต่ไม่มีกำลังเช่านะฮะให้เช่าของหลวงพ่อสาครแทนได้อันนี้ทุกท่านก็รู้กันดีอยู่แล้วแหละครับอ่าอีกองค์หนึ่งครับนี่ครับนี่คืออีกองค์หนึ่งนะครับเป็นพิมพ์เล็กนะครับอ่าเป็นพิมพ์เล็กนะครับสังเกตเม็ดในตานะครับผมจะซูมให้ท่านดูฮะนี่ครับในตาจะเป็นแบบนี้นะครับของแท้ต้องเป็นแบบนี้เท่านั้นนะครับ อ่าเราจะเห็นในสนามพระเนี่ยปลอมเก๊กันเยอะนะครับนี่เนื้อพระผุดขึ้นมานะฮะมวลสารผุดขึ้นมานี่ลักษณะตาตานะครับ แบบนี้ฮะเห็นไหมครับ ดวงตาอันนี้ก็ เป็น ขุนแผนผงพรายกุมารนะครับพิมพ์เล็กนะครับ พิมพ์เล็กนะครับ สวยงามเลยทีเดียวครับ นี่สำหรับท่านที่สนใจก็ลองติดต่อเข้ามาดูแต่สององค์นี้ ปิดการเช่าไปแล้วนะครับสององค์นี้นะครับ เป็นพิมพ์เล็กของหลวงพ่อสาครนะครับ นี่ด้านหลังก็เป็นตะกรุดนะครับ เดี๋ยวเทียบกันเลยสององค์นะครับไปเรื่อยๆแล้วกันนะฮะมวลสารเดียวกันเลยเห็นไหมครับจะมีเม็ดมวลสารผุดขึ้นมานะครับมากมายเลยทีเดียวสภาพสวยกริบเลยนะครับปกติหายากแล้วนะครับขุนแผนหลวงพ่อสาครเนี่ย หายากมากๆแล้วแล้วก็ราคาเล่นหากันครับสูงครับมีหลักหมื่นหลายหมื่นหลักพันนะครับก็มีนะครับอ่า นี่ฮะเม็ดในตาเหมือนกันเลยฮะเห็นไหมครับ เป็นแบบนี้ครับ คือคุณจำไว้เลยจำให้ดีเลยเนื้อหามวลสารเป็นอย่างเงี้ยนะ อันนี้เป็นพระแท้ดูง่ายนะครับนี่ครับ พระแท้ดูง่ายพิมพ์ทรงแบบนี้นะครับ เป็นบล็อกเดียวพิมพ์เดียวกันนะครับ อ่าวันนี้ก็มีโอกาสครับเดี๋ยวก่อนที่จะนำไปเลี่ยมนะครับก็เรานำมาทำคลิปกันก่อนครับเพื่อให้ทุกท่านได้เห็นลักษณะของพระขุนแผนผงพรายกุมารแท้ๆแบบนี้นะครับซึ่งปัจจุบันแล้วเนี่ยในแอปพลิเคชันขายของต่างๆเนี่ยฮะของเก๊ของปลอมเยอะมากนะครับบางบางครั้งนะครับลงรูปของแท้นะอ่าจำไว้บางครั้งลงรูปของแท้แต่ส่งพระเก๊มาผมได้ยินจากลูกค้าต่างประเทศเนี่ยบ่อยมากนะ ยิ่งอยู่ต่างประเทศเนี่ยโอ้โหโดนกันโดนกันเยอะฮะ ลงรูปของแท้ครับราคาถูกแต่ส่งมาพระคนละองค์ครับนะไม่ว่าจะเป็นกุมารทองหรือเครื่องรางต่างๆก็โดนมาเยอะแยะเลย นะ อ่าสำหรับท่านที่สนใจนะครับติดต่อกันเข้ามานะครับตามที่อยู่ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้เลยนะครับ
ดับเบิลยู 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 kruengrangmongkol ดอท คอม ท่านสามารถเข้าชมเครื่องรางต่างๆสายเสน่ห์เมตตามหานิยมสายคงกระพันชาตรีกุมารทองนางกวักและกุมารีได้เลยครับสำหรับท่านที่สนใจสามารถโทรติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า แปด หก หก เก้า หก สี่ แปด สี่ Facebook ร้านเครื่องรางมงคล ไลน์ ไอ ดี แอส ไอ โอ เค ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด ช่อง YouTube ของเราเครื่องรางมงคลแล้วพบกันครับ